พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในช่วงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับมีเส้นทางของดวงจักรพรรดินีเส้นทางของราชินีเหรียญคือความมั่นคงคือความร่ำรวยคือความสมบูรณ์ทุกอย่างกำลังไปได้ดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มั่นคงขึ้นร่ำรวยได้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ พี่น้องที่สนใจดวงชีวิตการพยากรณ์มาดูกันได้มีคำตอบมีคำแนะนำให้ท่านในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือภาพรวมของการงาน ที่จะมีความสมหวังนะครับการงานที่ทำไปแล้วจะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จคนที่รอคอยงานมีโอกาสจะได้งานทำ และมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นโดดเด่นขึ้นนะครับมีคนมา แสดงความยินดีในความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานของท่านรวมทั้งแนวทางชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะดีเป็นพิเศษมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินดาบอัศวินดาบคือชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป เรื่องหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันนะครับท่านมีเหตุจำเป็นจะต้องเดินทางมีงานเข้ามาตลอดต้องจัดการต้องทำต้องสะสางต้องแก้ไขปัญหานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรการงานของท่านนะครับคืองานมีเข้ามาตลอดแน่นอนงานบางเรื่องบางอย่างก็อาจจะมีปัญหาอยู่ด้วยท่านต้องแก้ไขมุ่งมั่นอดทนและท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานมี Devil นะครับ Devil งานเยอะนะครับเรื่องของงานก็คือมีงานเข้ามาตลอด มาหลายเส้นทางด้วยนะครับ รวมทั้งงานที่อาจจะมีปัญหา ในแง่ของการที่มันขาดความโปร่งใส บางเรื่องบางอย่างอาจจะมาพร้อมกับข้อผิดพลาดถ้าเผื่อว่าท่านรับงานทำงานโดยไม่พิจารณาให้ดีๆก็อาจจะเกิดผลกระทบและมีความเสียหายในภายหลังได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ควรพิจารณารอบคอบในการที่จะรับงานการซื้อการขายการทำสัญญาใดๆก็ตามนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับซึ่งหมอฮักเองก็ไม่ได้ต้องการว่าความแม่นยำอยู่ที่ความผิดพลาดนะครับคือไม่เกิดจะดีที่สุดนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่2กันนะครับเส้นทางของการเงินจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินถ้วยนะครับใจเย็นๆนะครับพี่น้องชาวราศี พฤษภครับคนที่รอคอยเงินนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเวลาของการรอคอยมีนะครับในระหว่างนี้ก็เรียนรู้ศึกษาหาวิธีการนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น2ไม้เท้านะครับการเงินที่ท่านรอคอยเริ่มหมุนเข้ามานะครับมีการงานที่ดีขึ้นมีการงานที่เชื่อมโยงไปถึงงานอาชีพอิสระด้วยการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกี่ยวกับการงานเป็นที่มาที่ดีของรายได้มั่นคงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับจะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดไม่ว่าผลประกอบการกำไรจากการลงทุนต่างๆก็จะเริ่มหมุนเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับก็เป็น6ไม้เท้านะครับนี่ก็เริ่มต้นดีสานต่อได้เดินหน้าต่อไปได้นะครับการเงินที่รอคอยมานานๆนะครับท่านมีโอกาสจะสมหวังไม่ว่าจะเป็น ค่าตอบแทนรายได้หรือว่าเงินมาจากการลงทุนต่างๆนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับนี่เป็นการเงินที่เริ่มดีชัดเจนขึ้นนะครับเพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณมากขึ้นตามลำดับนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักครอบครัวของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1มี7ดาบมาก่อนเลยนะครับ7ดาบดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหานะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคนบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตวงจรของครอบครัวของท่านอาจจะมาพร้อมกับปัญหา มาทำให้เกิดความ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับระมัดระวังตามพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ใช่ระแวงคนไปทั้งหมดนะครับอะไรที่ดีอยู่ก็สานต่ออะไรที่ควรระวังก็ต้องป้องกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2นะครับเป็นดวงจักรพรรดินีในเส้นทางของความรักนะครับความสมบูรณ์อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับครอบครัวความรักมั่นคงนะครับมีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้มีการเงินที่ดีมากๆมีความลงตัวสมบูรณ์แบบนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังคนที่รอสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของชาวพฤษภมีโอกาสที่จะเติมเต็มมั่นคงขึ้นด้วยความ สมบูรณ์นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภครับ ประการต่อมาครับเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น3เหรียญนะครับยังมีโชคด้วยนะครับนอกเหนือจากการงานด้านอื่นส่งเสริมให้เกิดรายได้มั่นคงขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีโอกาสคำว่าโชคลาภด้วยนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาในวงจรชีวิตด้วยตลอดนะครับนอกจากนี้ชาวราศีพฤษภเองก็ยังเป็นคนที่ใฝ่รู้ศึกษาหาความรู้หรือว่าคิดทำรู้แผนงานวางแผนต่างๆดีขึ้นเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคและการแก้ไขแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 ในส่วนนี้คือสีไม้เท้านะครับมีโอกาสเริ่มต้นได้ดีขึ้น สำหรับการงานคนที่รอคอยงานจะมีโอกาสได้งานทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือไม่ก็อาจอยากจะสร้างธุรกิจส่วนตัวมีงานอดิเรกมีอาชีพอิสระ ก็ดูจะเป็นช่องทางที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับคนที่อยากทำงานมีงานทำคนที่สมัครงานไว้คนที่สอบเพื่อที่จะเข้าทำงานก็มีโอกาสดีขึ้นนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับงานค่าตอบแทนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น6ถ้วย6ถ้วยคือโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่เคยเจออุปสรรคเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ช่วงนี้เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับการงานที่มีปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขคลี่คลายได้และก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามางานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าขายการสร้างงานอาชีพใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นรายได้การเงินดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาแบบฟลุกๆแบบไม่รู้ตัวหรือว่าเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วยนะครับความรักก็ดีขึ้นนะครับคนที่ไม่เคยเจอกันนานๆนะครับมีโอกาสที่จะกลับมารักกันได้เลยนะครับเมื่อกลับมาปรับความเข้าใจกันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นหรือไม่ก็อาจจะเจอเพื่อนเก่าเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันนานๆด้วยจะมีโอกาสได้รับของฝากที่ระลึกที่มีคุณค่าต่อจิตใจด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น 4ถ้วยนะครับ4ถ้วยคืออารมณ์นะครับอารมณ์ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยบางเรื่องบางอย่างที่ท่านรอคอยอาจจะมาช้าไม่ทันใจเกิดความหงุดหงิดนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอารมณ์ตัวเองได้อย่างไรนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับว่าเส้นทางชีวิตต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันครับเป็นราชินีเหรียญนะครับ มั่นคงร่ำรวยสมบูรณ์แบบนะครับความรักการงานทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับและก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับการงานของท่านเริ่มต้นการงานมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางมีเรื่องต้องทำอยู่ตลอดนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นมาจากการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานที่รอคอยหรือว่างานที่ทำอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับงานที่ติดต่อเข้ามาท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบจะทำสัญญาจะเจรจาจะตกลงการงานขอให้ระมัดระวังนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับแม้ว่าท่านกำลังรอคอยเงินมาในระยะเวลาหนึ่งนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นจะมีเงินหมุนเข้ามานะครับงานดีขึ้นเงินดีขึ้นค่าตอบแทนดีขึ้นนี่เป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงแล้วน่าพอใจในเส้นทางของการเงินนะครับ ส่วนเส้นทางของความรักนะครับจะมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงเติมเต็มสิ่งที่ขาดให้กลับมาได้ในช่วงนี้นะครับมีความมั่นคงขึ้นครอบครัวมีรายรับมีรายได้มีการงานมีการเงินที่ดีขึ้นมีความลงตัวมั่นคงดีเยี่ยมมีเงินมากๆเข้ามาด้วยนะครับนอกจากนี้การลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับมีโอกาสได้รับผลที่น่าพอใจ ส่วนทิศทางอุปสรรคหรือว่าการแก้ไขนะครับท่านมีโอกาสที่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆจากอดีตได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้ชีวิตดูดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงดีมากอะไรที่เคยผิดพลาดมาก่อนก็จะได้รับการแก้ไขคลี่คลายแล้วจะเติมเต็มเข้ามางานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักดีเยี่ยมนะครับและก็จะกลับมามีความมั่นคงมีความสมบูรณ์มีความลงตัวของชีวิตโชคลาภเงินจำนวนมากๆหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพฤษภครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับชาวราศีพฤษภทุกคน ที่มาดูคลิปนี้นะครับจงได้รับสิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมบูรณ์ความมั่นคงความร่ำรวยอะไรที่ดีๆขอให้ได้รับเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับสวัสดีครับ